โอ้ยหน้าสั่นไปหมดเลย ฮัลโหลสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ MTA นะครับ ดี เอส ไม่ใช่ดิ เอส ดี Server เอส ดี Server นะครับ จำชื่อไม่ค่อยได้นะครับหัวสมองเบลอร์นะครับ ขอโทษ ตอนนี้เราก็มาหามอร์ฟีนกันนะครับ วันนี้ มอร์ฟีนไม่มีแถวเนี้ย ถือปัดถือ machete รอแล้วกัน เดี๋ยวซอมบี้แม่งวิ่งบรีเข้ามา ดูดิครับ อือหือ ควยอะไรมึงนี่ด่าเก่งเลยเนาะ ผมผมว่าผมนี่ด่าเก่งนะไอ้พวกนี้แม่งด่าเก่งมากกว่าเนี่ย นี่อะไร มีหมวก มันติดสถานะกระเป๋ากระเป๋านี้มัน มันเล็กหรือใหญ่กว่าวะ ดู ใหญ่กว่าหรือเล็กกว่า เอิ่ม ยังไง อันนี้เล็กกว่า จี จี ครับ เอ้า ยังไงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย แล้วถุงผมอ่ะ อืมชิบหาย จี จี ครับ แล้วถุงกูอ่ะ นี่เห็นกระเป๋าอยู่ตรงพื้นอ่ะ เอ้ย เอ้ย ไม่ได้เลยให้กระเป๋ามันเหี้ยเลยครับ อือหือ เป็นกระเป๋าเหี้ยหนึ่งใบเลยนะครับ จี จี ครับ ก็ยังดีของอยู่นะครับว่ากระเป๋านั้นมันใหญ่กว่าสักประมาณ สี่ถึงห้าช่องได้มั้งครับ อือหือ กระเป๋าสะพาย อันนี้กระเป๋านักเรียน ภาพนี่เบลอไปหมดเลยนะครับ อยากได้ อยากได้มอร์ฟีนอ่ะตอนนี้ หน้าสั่นไปหมดแล้วเนี่ย อะไร มีมอร์ฟีนสักพันไหมลูก มีฟอร์มีมอ แดะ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 มีมอร์ฟีน โอ้โห มอร์ฟีน มาเชเต้ มาเชเต้ มาเชเต้อยู่ไหน ถือมาเชเต้อยู่ อื้อหือเลือดไหลเปล่า ไม่ไหลนะ เอ้ยเพิ่งหยุด มีมอร์ฟีนให้กูสักอันไหม เฮ้ย นี่ไง เจอยาแพ้แล้ว อ้าวของหายแป๊บนึง เซิร์ฟเวอร์มันจะติด ติดบั๊กติดบั๊กนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเก็บแป๊บนึงนะครับ เอ้ย กี่ตัววะ สองตัว เก้า มาเชเต้ ถืออะไรอยู่เนี่ย มีดิโต้ก็ยังดิ โอ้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  ศพไปเพิ่งหายนะ นี่มึงด่าอะไรกันวะเนี่ย รบกวนสมาธิคนอื่นเขา เอ้า ของมันไม่เข้าตัวครับ เช็คมาดิ ลาอะไรมึงสั่น เช็คมาสิครับ เออ ยิงซะ สถานะแพนหายไปแล้วนะครับ มีทหารกระป๋องที่เปิดไม่ได้ ศพสองตัวนะ มีที่อ่ะ หายสั่นแล้ว อือหือ จีจีครับ โดดได้วิ่งได้ โอเค จีจี แต่ยังไม่หายไอนะครับ ตอนนี้ยังเป็นหวัดอยู่นะครับ โอ้ยูซี่ เย้เคร มีอะไรทิ้งได้ทิ้งนะ บัตรแบ็คต้องรอให้เพื่อนมันมาเติมแต่ตอนนี้เลือดเราก็จะฟูอยู่แล้วเนาะ ก็ไม่น่าจะจำเป็นสักเท่าไหร่นะครับ ก็สำหรับกายมีดแบบมีเต็ม นี่มันจำเป็นปะ ได้มันได้กี่นัด เออไอช่องนี้มัน เจ็ด เจ็ดมันถือได้กี่นัดครับ ห้านัด ห้านัดเองเหรอไม่เอา ทิ้ง อืมขยะกระเป๋าหน่อยครับ ตอนนี้ก็ถุงเลือดไว้สักหนึ่งถุงนะให้เพื่อนมึงอ่านเป็นย้อนเหรอคือคือว่ามึงถือเหี้ยอะไรกันครับ อืมเขียงเหี้ยอะไรกันนะ สักครู่หนึ่งนะ โอเค หน้าหายสั่นได้ก็ จี ดี ครับ จี จี ซอมบี้บัก อย่าเพิ่งไอตอนนี้ดิ ไอไอตอนอื่น เพิ่งมา I love you ตอนนี้ มันเป็นอะไรกัน ด่ากันแบบ ข้ามหัวกันไปข้ามหัวกันมาเออ เฮ้ยคนคนคน ชิบหายเจอคน เจอคนครับ คนวิ่งตามด้วยชิบหาย เออคนคน คนวิ่งหนีสิครับตอนนี้ผมผมผมไม่ค่อยชอบสู้นะเฮ้ย frame rate ตก frame rate ตก frame rate ตก ตกตกมันตกมันตกอะ frame rate มันตกอะ เออมีอะไรแถวนี้มึงมาก frame rate ตก frame rate ตก เฮ้ยฝนตก อ๋อมันตกเพราะนี้ป่ะ ไม่ไม่ frame rate มันตกเพราะนี้ป่ะ บวกหน่อยไอ้สัตว์บวกหน่อยบวกนะบวกหน่อยเอา จัดหน้าเอา มันไม่ได้ว่ะ เอออย่าเพิ่ง โดนตบเลยเหี้ย มันชอบวิ่งอ้อมหลังอะ เออมึงจะตายไอ้หัวควย ขอหน่อย เดินแม่งนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ มีอะไร ท่อนไม้ไว้ทำอะไร อึ๊บโอ้โหเจอของกิน มันคือซีเรียล เทอร์ซี่หิวน้ำนะครับ แป๊บซี กรึบแล้วก็ทิ้ง ฝนตกตกอยู่ทางโน้น หนาวถึงฝนแล้วก็ไอชิบหาย ตอนนี้เป็นหวัดนะครับ ค่าซอมบี้ไปสิบสองตัวออนไลน์สามสิบสามนาทีนะครับ พี จี ไม่มีคนแถวนี้นะ จอยเลยเหรอครับมีคนจอยเข้ากลุ่ม MN-Thailand แป๊บนึง อินวิทคนเล่นนะครับอินวิทแอดมินนะอินวิทแอดมิน แอดมิน อย่าอย่าโกรธกันนะแอดอย่าโกรธกันนะ โอ้ไม่มีลูกกระสุนปืน อืม นี่มันเกิดมาเพื่อฆ่ากูเลยใช่ไหม ถามหน่อย โอ้จีจี ขึ้นได้ไหมขึ้นได้กูกูกูขอขึ้นอ่า ขึ้นได้ก็ดี ซอมบี้มันจะดูเหมือนโง่นะครับถ้าขึ้นมาแบบนี้นะครับ มันก็โง่จริง มาซอมบี้มันโง่โอ้ อะไร แต่กลัวตอนนี้แหละ คือกลัวตอนที่มันไอนี่แหละครับ อืม ตอนนี้ที่ไอตัวละครมันไออ่ะ I I I love you I love you ห่วย I love you อะไรแบบนี้นะ เป็นแบบเหมือนเด็ก เหมือนไอแมวอ่ะ เหมือนหมา ไอหมานั่นแหละ I love you เหมือนมันมันเหมือนจะเห่าคือโอ้โหปืนอะไรวะ เก็บยามานั่งแดกนะครับ นี่จะปืนยูซี่ไม่มีลูกกระสุน โปเตโต้ แดกครับ มีอะไร ใช้หน่อยถึงเลือด นี่ก็โพสอยู่ เปิดไม่ได้ อื้อหือนี่ฝนฟ้าคะนองหรืออะไรเนี่ย ผมวิ่งผมว่าวิ่งแถวเนี้ยไม่ปลอดภัยอย่างหนักนะครับ คุณต้องวิ่งเข้าสู่หลบถิ่นฐานว่าแถวนี้มันแบบ ยังไงอะ มันช้าๆครับ เวลามันวิ่งเก็บของ เนี่ยแถวๆนี้มันจะมีคนเยอะมากนะไม่รู้เป็นไร เจอคนเจอคนแถวนี้เยอะมากนะครับ อืมปีนมาเพื่ออะไรเนี่ย มีก็ ซี ซี ที วี นะครับ อืม เอ้ยซอมบี้ซอมบี้ thank you ใช้ครับ ไม่ต้องใช้หรอกตอนนี้เลือดกำลังฟู แดกส้มมาโลกนะจะได้หายเป็นหวัด เอาเอาค้างค้างค้างเอา เอา เชี่ยคือมันเหมือนแบบ เหมือนยังไงอะรูทรูทของอะรูทของเร็วเกินอะไรแบบนี้ป่ะ เอิ่ม อะไรเกิดอะไรขึ้นวัด สักครู่หนึ่งนะครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้เข้าเซิร์ฟอีกเลย เพราะว่าต้องไปกินข้าวนะครับเอาไว้ก็เอาไว้ต่อใน part หน้านะครับ ก็จะกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปคลิปนี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ทำนะครับ ก็คือตัวผมนั่นเองครับ ก็ขอจบคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ไว้ต่อกันใหม่ใน part หน้าครับ bye